พอเห็ดปวกตาบดอกหนึ่งครับทุกคน กำลังมาเนาะมื้อนี้เนาะ พายุเข้าครับฝนรินๆเห็ดก็สิออกดีเด้อบัดนี้ พาไปเบิ่งทางพุ่นครับ มื้อนี้เอามีดมาครับนี่ลองเคลียร์เบิ่ง ทางข้างมีดอกกำลังขึ้น อึบ บ่มีครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นครับ มีดอกกำลังขึ้นดอกหนึ่งครับทุกคน กำลังแตกขึ้นครับ ดอกขาวๆกันเลยครับ นะเอาวางไว้ใกล้ๆก่อน นี่ครับ ขาอวบอยู่ครับ ขอบคุณครับดอกหนึ่งครับทุกคน กำลังขึ้นครับ ขึ้นเดี๋ยวไม่ได้สูงปานใด นี่ครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเติมกันสามดอก เดี๋ยวพาไปหาหม่องมันหลายๆเนาะ เพื่อมี เพื่อมีอีกแล้วแต่น่าจะมีแหละครับถ้าคนมาทันหาก่อน แต่ว่าคนหาหลายๆครับช่วงนี้เห็ดปกจิกออก ผมบ่ได้มาหาเห็ดปกจิกนะครับ บ่ได้บ่ได้ว่างมาหาก็เลย มาหาเบิ่งเห็ดปกตาบเอาอู้นี่ครับทุกคน อยู่ใต้ใบไม้ครับ เห็ดปกตาบเพิ่นดอกใหญ่กว่าเห็ดปกจิกเนาะหังน้อยกว่านะครับ ออกน้อยกว่าเห็ดปกจิก นี่ครับ อยู่สี่ดอกแล้วเฮา ลุ้นน้ำกันครับทุกคน ว่าหันเอามีดเคลียร์ไหมครับเคลียร์เบิงมันเป็น ใบไผ่แบบพุ้นๆขึ้นครับ นี่ครับ ทุกคนครับ ปาดมาพอดอกบางใหญ่ครับทุกคนพุ่น ฟังพุ่นครับ นาซีแมนเฮ็ดปกตาบได้ครับเดี๋ยวต้องอ้อมไปฟังพุ่นก่อนนะครับ ดอกใหญ่ๆครับถ้าแมนนี่ ถือว่าโชคดีนะครับทุกคน นี่ครับมีแต่หนาม อ่าหนามครับ ถ่ายยาวๆน้ำกันครับแต่ว่าก่อนจะไปเอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งโพนนั่นก่อนครับ มีหลายโพนนะครับ ใกล้ๆกัน โอ้ดอกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวมันอ้อมบ่ได้มันต้องไปทางโพนนี่ก่อนครับนี่ ไปเบิ่งทางนั้นก่อนครับว่าสิไปเอาดอกใหญ่ครับทุกคนเห็นดอกใหญ่กันครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับ ป๊าดโต เห็ดปวกตาบครับ อืม ดอกงามอีหลีครับนี่ ขาวๆเลยกล้องอาจสิบ่โฟกัส อันนี้แม่นบ่นี่ ถ้าแม่นนี่ถือว่า อู้แม่นครับทุกคน กำลังแตกขึ้น บ่ทันได้ไปเอาดอกใหญ่เลยครับ มาพ้อดอกนี้ก่อน เก็บแล้วครับ เขาก็สิใช้มีดงัดงัดเนาะครับ งัดทางงัด แต่ว่าหม้องนี้ปกติหม้องนี้มันสิขาใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งขาก่อนครับ อืม เก็บค่อยๆเก็บไปนำกันครับ อันนี้ผงปวกเพิ่นสิอยู่เลิกนะครับบ่ต้องห่วงเรื่องสิไปสับปวกเพิ่น อันนี้อยู่เลิกเลิก คนยามใดบ่ฮ้อนหากจักเที่ยครับ ได้แต่ครึ่งๆกลางๆหักอีกแล้วครับ เห็นบ่ มันอ่อนครับ เพิ่นถูกฝนเนาะ นี่ เพิ่นถูกฝน ถมไว้ครับ นี่ครับดอกหนึ่งดอกนี้ดอกดอกบ่ใหญ่ปานใด อืม สิสั่นจักหน่อยครับ เพราะว่าผมใช้มือข้างซ้ายถือเนาะ เดี๋ยวอุ้ยปุ่นอาจสิแม่นครับข้างในเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับทุกคน เห็นขาวๆคือจั่งแบบกำลังขึ้นไหมครับ นี่วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราสิได้กลับมาทางนี้อยู่ครับ ปกติมื้อนั้นก็เอาแถวนี้แหละ เห็นไหมครับขาวๆแม่นบ่บุอาจสิบ่แม่นนะ นี่นะครับบรรยากาศป่าอยู่ใต้กอไผ่นี่แหละครับ ไอ้ที่พาทุกคนมาเบิ่งเมื่อกี้มันบ่ใช่ครับทุกคน แต่ว่าพี่ครับ ผมเห็นพี่กำลังขึ้นครับ เหมือนเหมือนกำลังพ่นมันเป็นแบบลักษณะก็คือแบบเฮาย่างมามันพื้นราบแม่นบ่ครับ แต่ว่าอันนี้มันก็สิแตกโนนๆผิดปกติไหมครับนี่นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่แม่นเลยครับ พ่นๆขึ้นผิดปกติ อุ้ยหักเลยครับ <laughs> หัวหัก นี่ครับ เกี่ยวขาดูดิขาเพิ่นงามครับ ต้องใส่ใจในจักหน่อยละขาเพิ่นเบิ่งครับ เราบ่เคยเอาขาสุดจักเทื่อครับป่านี่ เบิ่งครับขาเพิ่น อืม ขนาดบ่สุดเด้ครับนี่เห็นบ่นี่หักเลยครับ ทุกคน ขายาวอีหลี ถมครับ นี่คือเห็ดที่เฮาพ้อดอกใหญ่ๆนะครับ แต่เฮาอ้อมไปก็ไปพ้อได้สี่ดอกครับทุกคน ถ้ามาเบิ่งดอกใหญ่ๆครับบัดนี้ พี่ครับทุกคน อ๋อ ดอกนี้ไหม ก็ต้องเคลียร์พื้นที่หน่อยจักหน่อยครับ เพราะว่า หนามเนาะ นี่ครับทุกคน ดอกใหญ่อีหลีครับ ข้างในออกก่อน เดี๋ยว แต่ว่ามันสิกินได้บ่ล่ะ ย่าน ย่านอิหยังก็ ย่านมันเฒ่าครับ ถืกฝนเนาะ เริ่มบาน ขาแข็งแรงอยู่ครับ เก็บเลยครับทุกคน ขาอ่อนหมดแล้วครับ <laughs> นี่ครับทุกคน ป๊อดเลย โอ้ ดอกใหญ่ดีครับ ปุ่น ถืกฝนครับ ถ้าบ่ถืกฝนก็สิดอกแข็งแรงดีอยู่ เห็นมันถืกฝน ดอกเห็ดก็สิประมาณนี้ครับ เบิ่งเต็มฝาหมวกเลยครับ มาพ้อเห็ดไข่ครับทุกคน เห็ดไข่ก็พอมีให้เก็บอยู่ครับ ดอกเดียว <laughs> นี่ครับ ดอกเขียวๆงามอยู่ครับ ไปเติมกันนะครับทุกคน ปกติถ้าฤดูเห็ดในแถวนี้ออกหลายๆ แต่ช่วงนี้เห็ดก็สิเริ่มซาๆแล้ว นะครับ ไป ครับ ใต้โพนที่เราเคยเก็บ เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงโคกต่อเนาะว่ามันสิมีบ่นะครับ ผมก็บ่ได้มาหาเทิงโคกหลายมื้อแล้วนะครับ ลองไปหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ทุกคนครับ มาพ้อเห็ดไข่อีกแล้วครับทุกคน ว่าแต่สิบ่มีครับ อุ้ย ขา ฮอยเพิ่นบานตั้งแต่มื้อวานแล้ววะนี่บ่มีคนเห็น แต่แต่ดอกครับ พุ่นครับดอกหนึ่ง นี่เป็นแปลนนะครับ แสดงว่าบ่มีคนมาหานี่เนาะ ผมก็นึกว่ามีคนมาหา ผมเลยบ่มาหาครับ นี่ครับ ก็ต้องเริ่มสิบานๆหน่อยนึง พอได้เติมกันครับ เอาใส่หมวกไปก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ได้เอากระตามา กระตาอยู่รถครับ สองดอก นั่นเราก็ได้ไปแล้วดอกหนึ่ง หานำกันครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับทุกคน วางก่อน อุปกรณ์หลายโพดนี่ครับ ดอกบานๆเลยครับ บ่ฮู้สิเอาได้บ่นะครับ ย้านเพิ่นเฒ่า แต่ว่าขาแข็งแรงอยู่ นี่ครับ ดอกก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าผมเฮ็ดแตกเนาะ มันอยู่ใต้ใบไม้ ครับ เอาอยู่ครับ ได้แล้วสามดอกครับหม้องนี้ ฝนเริ่มตกกันแล้วครับทุกคน แต่ว่าพ้อดอกใหญ่ครับนี่ป๊าด โอ้ พุ่นครับดอกหนึ่ง ดอกใหญ่คือกัน ดอกนี้กำลังออกครับ ดอกที่จีเลยนี่ นี่เห็ดตะไคร้ครับงาม พี่ครับ ฟังพี่ครับ ฟังพี่ ดอกบานเพิ่น อยู่เทิงข้างกันแท้ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับทุกคน บาน เพอเวอร์เลยครับ นี่ แหม ดอกปะยางงามคือกันครับ นี่ครับ มาพ้ออีกดอกหนึ่ง ว่าหันกับพ้อดอกหนึ่งแล้วครับ แต่ว่ามันเริ่มเฒ่าแล้ว แต่ดอกนี้ก็มีโอกาสที่สิบ่เฒ่าหลายครับ ฝนตกใส่เนาะ นี่ครับ ฝนเพิ่นตก ก็เลยบานเร็วกว่าปกตินะครับ โพนนี่เคยออกดีครับ เคยออกฮอดเห็ดปวกจิก